จากกระแสดราม่าเมื่อวานนี้เนาะที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง เข้าไปโพสต์ในกลุ่มหมอลำเนาะได้โพสต์บอกว่า วงที่มีนักร้องอายุน้อยไม่เกิน 15
ครับ
ไม่มีความผิดติคะ พาเด็กน้อยเดินสายไม่ไปโรงเรียนนำเด็กออกจากระบบการศึกษาว่าอย่างนี้
อืมฮึ
ว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็คืออ่ะผู้ใช้
<coughs>
Facebook ท่านนี้เนาะที่เอามาโพสต์ก็น่าจะสงสัยแหละ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะสงสัยว่า อย่างนี้แหละอ่ะ
ว่ายังไง
เออว่ายังไง
เอาเด็กไปทำมาหากินเนี่ยเด็กไม่ต้องเรียนหรือเปล่า
อือหือ ก็ได้กลายเป็นกระแสเป็นดราม่าที่ถูกถกเถียงกันเมื่อวานนี้นะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
<coughs> ค่ะ
คือคนที่โพสต์เนี่ยคิดยังไงอยู่ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดตามจริง
อ่า
ๆ หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
จากกรณีที่มีโพสต์นี้ออกมานะครับ แม่แพรพราวแสงทอง ผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์นะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการแคปโพสต์นี้ออกไปโพสต์อยู่หน้า
อือฮึ ค่ะ
Facebook ตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับมาคอมเมนต์กันมากมายเลยอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณจะตั้งข้อสงสัยว่าอย่างศิลปินที่อายุยังไม่ถึง
ค่ะ
15 ปี
ค่ะ
อ่ะมีใครบ้าง
อ่ะที่เราเห็นก็คือน่าจะมีน้องซีแกรมละหนึ่งแหละแม่แพรถึงออกมาโพสต์เนาะ
อ่าฮะ อืม น้องซีแกรมใช่
สองก็มีน้องอาอาย
อืม
ที่ยังเด็กอยู่ที่ยังอายุ11อยู่
ครับผมน้องซีแกรมก็ 11 เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะเราจะยกตัวอย่างกรณีของน้องสองคนนี้นะกันนะครับอ่ะน้องอาอาย
ใช่ค่ะ น้องอย่างน้องอาอายเนาะอย่างน้องอายคุณพ่อเนี่ยพ่อนกพงศกรเนี่ยก็ได้พูดในไลฟ์สดหรือพูดตลอดจะมีคำถามแบบนี้ตลอดน้องไม่เรียนเหรอ
อือฮึ ครับ อืม
อย่างแรกเลยต้องบอกว่าตอนแรกคือน้องอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ
บอสนกก็ได้ย้ายมาให้มาเรียนที่บ้านที่กู่แก้ว
อืม
ที่บ้านใกล้บ้านโรงเรียนใกล้บ้านแล้ว
ครับ
คือหลังจากที่น้องเรียนจบเนี่ยถ้ามีงานรำหรือว่ามีการแสดงใกล้บ้านก็จะขับรถมารับน้องที่โรงเรียน
อืม อือฮึ
หรือไม่ถ้าไม่ว่างก็ใช้คนอื่นมารับมารับน้องเพื่อไปทำการแสดง
ครับ
คือหลังจากเลิกเรียนแล้วถึงมารับน้องไปทำการแสดงนั่นเอง ไม่ได้กระทบผลการเรียนไม่ได้กระทบเกี่ยวกับการเรียนแต่อย่างใด
อืม อือฮึ
เขาให้สัมภาษณ์เขาให้พูดอย่างเงี้ยชัดเจนตลอดบอสนกน่ะจะไม่ให้กระทบเกี่ยวกับเรื่องการเรียนของน้อง
อืม ใช่ครับ ก็วันนั้นยังเห็นคลิปเลย น้องมาทำการบ้านอยู่หลังเวทีอยู่เลย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่คือจะมีช่วงที่น้องขึ้นทำการแสดงแล้วก็พอหลังจากเบรกน้องไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
หมดรอบของน้องไป น้องก็จะลงมาทำการบ้าน
ครับผม
ยิ่งตอนนี้น้องก็คือบอสนกก็ได้ของขวัญที่เรารู้กันนะว่าเป็นรถบ้าน น้องก็สะดวกสบายมากขึ้นในการที่จะมีสมาธิในการที่จะทำการบ้านภายในรถของคุณพ่อ
ครับผม
นี่
อืม อ่ะ
นี่
ทีนี้อ่ะน้องซีแกรม
อ่ะ อืม
น้องซีแกรมก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงแสงทองฟินแลนด์ก็กำลังเป็นกระแสโด่งดังเลย
ค่ะ
แฟนคลับเยอะมาก
อืม
อ่ะน้องก็ยังเรียนอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ที่น้องไป on tour คอนเสิร์ตกับทางแสงทองฟินแลนด์ก็คือ เป็นช่วงที่ทางโรงเรียน
ค่ะ
กำลังมีกิจกรรมกีฬาสี ซึ่งน้องก็ไม่ได้เป็นนักกีฬา
อ่าฮะ
และทางโรงเรียนก็ได้อนุญาตให้น้องแบบว่าได้หยุด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะเห็นว่า น้องก็จะเดินทางไปอย่างเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
อย่างเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดน้องก็จะไปหรือว่าวันธรรมดาถ้าทางวงแสดงอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆบริเวณแบบว่าอำเภอหรือว่าจังหวัดที่ใกล้เคียงกับทางที่น้องเรียนอยู่ชัยภูมิเนี่ยน้องก็ขึ้นไปได้ตอนเย็น
อือฮึ ค่ะ ไปได้อืม
ไม่มีใครหรอกครับที่เรียน24ชั่วโมง
ใช่
ผมเชื่อว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยเขาจัดสรรเวลาได้
ค่ะ
แล้วก็ทางผู้ใหญ่อ่ะไม่ให้ทิ้งแน่นอนกับการเรียน
ค่ะ
การศึกษาก็สำคัญครับแต่ว่าความฝันของเด็กแล้วก็อนาคตของเด็กก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
เชื่อว่าเขาจะเติบโตไปควบคู่กันไปได้ทั้ง
ใช่ค่ะ
การศึกษาแล้วก็เขาเรียกว่า
ความฝันของตัวเอง
ความฝันของตัวเอง
เรียนไปด้วยทำตามฝันของตัวเองไปด้วยซึ่งเรามองเห็นแล้วว่าเด็กทั้งสองคนนี้มีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอายุก็ไล่เลี่ยกันอายุก็เท่าๆกันแล้วก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนด้วยแล้วก็ตามฝันตัวเองด้วย
จริง อืมฮึ ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างก็คือต้องขอบคุณไปถึงทางด้านบอสบิ๊กบอสแพรวแล้วก็บอสนกพงศกรย่านุเนี่ยทางด้านผู้บริหารคือให้โอกาสเด็กทั้งสองคนนี้
อืม ครับ ใช
ให้ทำตามฝันได้มีอาชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก
่ อืม
ฝึกสอนน้องในทุกๆวันให้น้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อืม
และหลายคนชื่นชมแต่เพียงแต่ว่าเนี่ยพอมีโพสต์แบบนี้ขึ้นมามีกระทู้มีหัวข้อแบบนี้ขึ้นมาก็มีทั้งคนเห็นด้วยเนี่ยจำนวนน้อยเห็นด้วยกับโพสต์นี้นะ
อือฮึ อืม
แต่ไม่เห็นด้วยและโดนทัวร์ถล่มก็เยอะพอสมควรซึ่งต้องบอกว่าอันนี้แปลว่าไม่ได้ติดตามน้องจริงๆไม่ได้ติดตามน้องตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะคุณทั้งบอสบิ๊กบอสแพรบอสนกเนี่ยเขาจัดสรรปันส่วนเวลายังไงให้น้องบ้าง
ใช่ครับ อืม
ซึ่งไม่ได้ติดตามแต่แรกแล้วก็ไปตั้งกระทู้แบบนี้ขึ้นมา
อืม จริงๆก็หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามานะบอกว่า ไม่ได้ส่งเสียอย่า
จุดๆสงสัย
จุดๆๆสงสัยนะครับผม
นี่แหละต้องบอกว่า
ไม่ ทำให้เราเห็นเหมือนกันนะว่าก็ในสังคมก็มีคนคิดแบบนี้อยู่เหมือนกัน
อือฮึ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนาะโอกาสน่ะถ้าเราเป็นเด็กเนาะโอกาสมันมาถึงน้องแล้วโอกาสมันมาถึงแล้วแล้วน้องก็คว้าไว้นะเป็นสิ่งที่ดีเป็นผู้ใหญ่เนี่ยควรจะให้โอกาสเด็กเนาะให้เด็กได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เดินตามฝันของตัวเองไปด้วย
อือฮึ อืม อือฮึอืมเห็นหลายๆคนก็งัดข้อกฎหมายขึ้นมาเลยนะ
อ่ะ
งัดข้อกฎหมายขึ้นมาเลยว่าเด็ก
มีนะ
ใช้แรงงานเด็กอายุยังไม่ถึง15ปีแต่นี่ไม่ได้ใช้แรงงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าใช้แรงงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพเสริม
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นความฝันของน้องๆแหละแล้วน้องก็ได้รับโอกาสแล้วพอขึ้นไปแสดงก็มีเขาเรียกว่ามีเงินได้เงินได้รับรายได้มาจุนเจือครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
มาใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็คือน่าชื่นชมด้วยซ้ำน่าชื่นชมทั้งที่คนที่ให้โอกาสน้องแล้วก็
่ ใช่ค่ะ
น่าชื่นชมความสามารถของน้องๆด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมาพูดถึงว่างัดข้อกฎหมายมาจริงๆว่าเด็กเท่านี้ไม่ควรไปทำงานหรือว่าทำอะไรเลยอ้าว
อืม ค่ะ
อย่างกรณีว่าดาราเด็กล่ะ
ใช่
ดาราเด็กที่ไปทำงานแล้วได้รับค่าตัวอย่างนี้
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีผลอะไรเขาก็ยังมีเขาเรียกว่ามีการเรียนของเขาอยู่ใช่ไหมแต่เขาก็จัดสรรปันส่วนได้
อย่างไรอย่างไร ค่ะ อือฮึ
ในเรื่องของทั้งการศึกษาแล้วก็การทำงานเชื่อว่าผู้ใหญ่นะครับหรือว่า
อือฮึ
ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไปแน่นอน ถ้าได้รับโอกาสทั้งสองฝ่ายทั้งสองอย่างมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างน้องทั้งสองคนเนี่ยเขามาในช่วงหลังแล้วเขามาในช่วงหลังที่ไม่ใช่ว่าก่อตั้งเริ่มตั้งตั้งแต่เสียงวิหคหรือ
อืม ครับ อือฮึ
แสงทองฟินแลนด์ แสงทองฟินแลนด์หรือเสียงวิหคเนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งนานแล้วผู้จัดพ่อพ่อแม่แม่ที่เขาจ้างไปเนี่ยเขาจ้างหมอลำเสียงวิหคเขาจ้างแสงทองฟินแลนด์เขาไม่ได้บอกในระบุว่าต้องเอาคนนี้มานะต้องเอาน้องซีแกรมมานะต้องเอาน้องอาอายมานะเขาไม่ได้ระบุตั้งแต่แรกอันนี้เพียงแต่ว่า
อืม อืม อือฮึ อือฮึ ใช่
พ่อพ่อแม่แม่หรือบอสบอสเนี่ยบอสนก บอสนกบอสแพรวเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงตรงนี้ให้โอกาสน้องแล้วก็
อืม
นำน้องมาร่วมแสดงสร้างสีสันให้กับวงของตัวเองเท่านั้น
อือฮึ ก็คือสรุปตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็คือว่า ไม่ได้ว่าทำประจำ ไม่ใช่ทำงานประจำไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
ต้องทำอะ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีโอกาส ถ้าสามารถเดินทางไปขึ้นคอนเสิร์ตได้ก็ไป
งานไหนน้องไปได้ก็คือ
อา
บอสเนี่ยเขาก็ตัดสินใจให้น้องไปได้รับงานไหนที่น้องพอจะไปได้เขาก็จะเอาน้องไปด้วยถ้างานไหนน้องไปไม่ได้ก็จะแจ้งผู้จัดว่าน้องมาไม่ได้
อือฮึ ครับ อืม
น้องติดภารกิจน้องต้องเรียนตอนเช้าเขาจะมีการแจ้งอยู่แล้วอืม
อือฮึ แต่จริงๆก็พูดไม่จบหรอกเรื่องเนี้ย ถ้าจะให้ถกเถียงกันจริงๆอ่ะ เพราะหลายคนมันหลายความคิดไง
ใช่ค่ะ
ความคิดไม่เหมือนกันหรอกครับผม
อือฮึ
แต่ก็อยากจะให้เปิดใจกว้างนิดนึง มองในมุมกว้างนะครับผม
ค่ะ
อย่าเพิ่งจับผิดเลย คุณลองไปติดตามจริงๆดูก่อนนะครับว่า
อือฮึ
คือเรื่องราวเป็นยังไง
ใช
ไม่ใช่ว่า
่
เราเห็นแค่ว่าเขามาออกคอนเสิร์ตก็คิดว่าเขาไม่เรียนแล้วแต่
ใช่ แต่จริงๆก็ควรให้โอกาสเนาะให้โอกาสเด็กอะสำคัญแล้วเด็กก็คืออนาคตก็คือน้องจะได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีดีๆของอีสานบ้านเราเนาะ
ครับ
สืบทอดต่อไปน้องจะได้เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่อายุยังเล็กๆน้อยๆน้องจะพอน้องจะได้เจริญเติบโตสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของอีสานของเราสืบเนื่องต่อไป
ครับ อืม
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากเนาะเรื่องราวประเด็นดราม่าเมื่อวานที่เอ๊ะยังไงวงที่มีนักร้องอายุน้อยไม่เกิน15ไม่มีความผิดติคะพาเด็กน้อยเดินสายไม่ไปโรงเรียนนำเด็กออกจากระบบการศึกษานี่เป็นข้อที่ถกเถียงเมื่อวานเนาะวันนี้ก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วสำหรับเด็กน้อยทั้งสองคนเด็กๆทั้งสองคนซึ่งกำลังจะเป็นอนาคตที่ดีกับวงการลูกทุ่งหมอลำวงการหมอลำของเรานี่แหละต่อไปเนาะสำหรับน้องซีแกรมแล้วก็น้องอาอายค่ะนี่แหละค่ะ
ครับผม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ